โอ้ my god ร้อยนิดๆ100กว่าบาท ก็ถือเป็นการเดินทางที่ประหยัดนะฮะ ประหลาดใจ ช็อกโกแลตสะอาดสว่างสงบนะจ๊ะ นั่งเกินมา2สถานีจ้า นี่ไง ที่พักสำหรับเราคืนนี้นะฮะ Good morning เช้าวันที่ 5 นะครับ ทุกคน 5 มิถุนายนนะฮะ วันนี้เรากำลังจะย้ายเมืองไม่ใช่เราสิยีนคนเดียว จาก Mönchengladbach นะฮะ ไปที่ Rotterdam นะฮะ ไปโดย Flixbus นะฮะ เป็นรถทัวร์นะฮะ
Siehst du, ich bin falsch, Schatz.
ตอนนี้ กำลังจะไปขึ้นรถทัวร์นะฮะ โดยได้สเตฟานกับน้าป้อมไปส่งนะครับ จะเด็กหลานจะได้มี feel แบบมีคนไป ส่งขึ้นรถ
Gesagt ja, über Bismarckstraße soll ich fahren.
เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่า Flixbus เป็นยังไงวันนี้จะได้ลองรีวิวด้วย ทุกคนตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงที่จอดรถของ Flixbus แล้วนะฮะ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นที่สำหรับเหมือนต่อรถทัวร์นะฮะ ที่จอดรถของ Flixbus นะฮะ จะอยู่ไม่ไกลจากพวกสถานีรถไฟหลักๆนะครับ ของแต่ละจุดนะฮะ เขาจะห่างจากสถานีนิดเดียวที่เป็นสถานีรถไฟหลักๆ แอปพลิเคชันของ Flixbus นะฮะ หรือ Flixbus ที่นี่เนาะ
บุส
Flixbus ที่นี่ก็จะมีการปักจุดที่จะขึ้นรถไว้นะฮะ เป็น GPS ตอนนี้ก็กำลัง
You got your
รอรถเข้ามาแล้วก็เตรียมขนกระเป๋าขึ้นรถก่อน นี่นะฮะ จะเป็นป้ายของ Flixbus นะฮะ ที่จะสังเกตได้ แล้วก็จะมีตารางนะฮะ ของ Flixbus นะฮะ จะมี Flix Train ด้วย
Hier auch. Hier.
Here if you
มีรถไฟก็มี
หรอ มีรถไฟของ Flix โดยเฉพาะหรอ
มีใช่
คันสีเขียวเหรอ
อืม
Ah, der ist das hier, der ist das hier.
อ๋อ Flixbus จะเป็นรถสีเขียวนะ แล้วจะมีรถไฟสีเขียวด้วยฮะ
Hier, that's yours.
แล้วก็นี่จะเป็นตาราง
มันจะถูก
That's yours.
อ๋อ to Rotterdam Central
Ja.
อันนี้ที่ยินจะไป
อ๋อ ตารางของยีนนะฮะ จะเป็นตอน 11:55 เนี่ยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บน Flixbus แล้วนะครับทุกคน ขึ้น Flixbus มาก็มีการล่ำลากับน้าป้อมนะฮะ แล้วก็สเตฟานเรียบร้อย คนขับนะครับ เขาก็ประกาศนะฮะ สุ่มๆแปลก็คือ ประกาศว่าปลายทางเราอยู่ที่ประเทศ Holland นะครับ ตอนนี้เนี่ยยีนจองที่นั่ง 1B นะครับ ซึ่งเป็นที่นั่งหน้าสุด ตั้งใจที่จะดูวิวนะฮะ เป็นการจองที่นั่งที่ต้องเสียตังค์นะครับ เราสามารถดูพาโนรามาวิวตามที่เขาโฆษณาในนั้นได้ ดูพาโนรามาวิวนะครับทุกคน พาโนรามาวิวคือแผงกั้นนะครับ แผงกันแดดนะฮะ เลิศไปอีก นั่งไปสักพักก็เริ่มสำรวจแล้วนะฮะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกใน Flixbus มีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็น USB สำหรับชาร์จ device ต่างๆนะฮะ ทั้งมือถือ แท็บเล็ต iPad นะฮะ ก็ชาร์จได้หมดเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาปล่อยกำลังไฟมาเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มี แอร์ต่างๆ อันนี้ก็จะมีไฟอ่านหนังสือ ซึ่งเปิดไม่ได้ อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไร ที่สำคัญ เขาโฆษณาว่า Free Wi-Fi on the bus นะฮะ เรามาเช็คดูเนาะ ว่ามีสัญญาณ Wi-Fi ไหม เดี๋ยวเราลองเปิด Wi-Fi ดูนะฮะ มารีวิวกันตรงนี้เลยว่ามีไหม นี่ไง Flixbus Wi-Fi กำลังต่อนะครับ มันบอกให้เราลงชื่อเข้าใช้ เราก็จะต้อง confirm นะฮะ เงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วก็กด connect to Wi-Fi แล้ว ท่านก็จะบอกว่า Wi-Fi ของ Flixbus already connected and เนี่ยฮะ สัญญาณ Wi-Fi ก็ขึ้นแล้ว ดูซิว่าเราจะเล่น Facebook ได้หรือเปล่า โอเค เข้าได้ปกตินะฮะ โอเค confirm นะฮะ Wi-Fi เขาใช้ได้จริงๆ ระหว่างที่ เรานั่ง Flixbus ไปนะฮะ เราจะลองมารีวิวดูว่า Flixbus App ถ้าเพื่อนๆสนใจอยาก ใช้แอป Flixbus นะครับ ในการจองรถบัสในทั่วยุโรปเนี่ย เพื่อนๆจะทำยังไงกันบ้าง อันนี้นะครับเป็น ไอคอนของ Flixbus นะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iPhone และ Android นะฮะ เปิดขึ้นมานะฮะ เพื่อนๆต้องมีอินเทอร์เน็ตเนาะ นานก็จะใช้เวลาโหลดหน่อย โอเค อันนี้ เดี๋ยวผมกลับไปหน้าหลักก่อนนะฮะ หน้าหลักมันจะบอกว่าทริปตอนนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะ ไป Rotterdam นะครับ ไป Rotterdam แล้วก็จะมี QR code นะครับ ให้สแกนนะฮะ เปิดขึ้นมาเนี่ย route ที่ผมจองไว้นะฮะ ก็จะมี QR code มาให้ทางเจ้าหน้าที่ขับรถนะครับ ได้สแกนตั๋วนะครับ ก่อนขึ้นรถ แต่เมื่อกี้เขาก็ ไม่ได้สแกน QR นะครับ เพราะว่าเขามีข้อมูลของเขาอยู่ในมือถือเขาอยู่แล้ว ว่ามีผู้โดยสารที่จะขึ้นวันนี้เนี่ยมีใครบ้างอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ขอดูพาสปอร์ตเราว่าชื่อตรงกับข้อมูลที่เขาได้รับไหม ถ้าชื่อตรงก็ขึ้นได้เลยครับ ในทริปที่จะไป Rotterdam ของผมนะครับ bus station ตรงนี้เนี่ย ลองคลิกขึ้นมาดู เขาก็จะบอกเราว่า bus station ที่เราต้องขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีคำว่า track your trip มันก็จะบอกว่า ตอนนี้เนี่ย รถเราวิ่งไปไหนอยู่เห็นสีเขียวๆนี้ไหมฮะจุดนี้ ว่าตอนนี้เนี่ยรถเราอยู่ตรงไหนในแผนที่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่สีเขียว ตรงนี้ กำลังจะไปตรงนี้ นะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีเหมือนกันมันทำให้เรารู้ว่า เราไปถึงตรงไหนแล้วย้อนกลับมาหน้าหลักนะฮะ เขาก็จะ มีหน้า ให้เราจองนะฮะว่าเราจะไปไหนได้อีก เขาก็จะแนะนำ แทร็กต่างๆที่ควรไปน่าไปของ Flixbus นะฮะ ถ้าเราใช้บริการเขาอะฮะ เราสามารถไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ได้บ้างด้วย Flixbus นะฮะ ดูสิก็จะมี จุดสีเขียวๆเต็มแอปไปหมดเลยอันนี้จะเป็น ป้าย ของ Flixbus ที่สามารถวิ่งรถไปแถวๆนั้นได้นะครับ พอย่อออกมาเต็มยุโรปเลยเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเครือข่ายนะครับของ รถ โดยสารประจำทางนะฮะ ที่นั่งข้ามประเทศได้ในเขตยุโรปนะฮะโอ้ไล่ไปถึงลอนดอนไล่ไปถึง holland เลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายรถที่ใหญ่มากอะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเดินทางมายุโรปอยากลองให้นั่ง Flixbus ดูนะฮะก็ราคาโดยภาพรวมเนี่ยถูกกว่ารถไฟนะฮะ ไหนดูสิว่าถ้าเราเข้ามาเราสามารถจองได้ด้วยวิธีไหน สมมุติ เอาง่ายๆผมลองนั่งจาก Rotterdam ไปอัมสเตอร์ดัมดูนะฮะ นี่ตัวนี้ ไปอัมสเตอร์ดัม ในวันที่ 7 นะฮะดูวันนี้วันที่ 5 ลอง search ดูวันที่ 7 Passengers ก็คือจำนวน 1 คนนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ one adult แล้วลองกด search ดู มันก็จะมีมาบอกว่า วันที่ 7 เนี่ยมีรถ เที่ยวไหนเวลาไหนบ้างจาก Rotterdam ไปอัมสเตอร์ดัมนะฮะ ก็จะมี 7 โมงนะฮะ แต่มันสั้นๆนะครับมันจะแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเห็นไหมฮะ เป็น direct หมายความว่าเป็น ตรงนะฮะ เป็นตรงไม่มีแวะไม่มีเปลี่ยนรถนะครับ ดิ่งตรงเลยแต่อาจจะมีแวะตามป้ายบ้างนะครับเพื่อรับผู้โดยสารระหว่างทาง แต่ไม่มีการเปลี่ยนรถนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว Flixbus จะเป็น direct ซะส่วนมากถ้าเป็นเส้นทางใกล้ๆนะครับก็จะมีตั้งแต่ 7:40 8:40 9:50 แทบจะทุกชั่วโมงเลยอะ เวลาไหนคือเวลาที่ดึกที่สุด Oh my god ดึกที่สุดคือ สี่ทุ่มสิบห้า แล้วไปถึงที่อัมสเตอร์ดัม ห้าทุ่มครึ่ง นะครับ ก็เป็นทางเลือกนะฮะในการเดินทางที่ เราสามารถเลือกได้ โอ้ แค่ 3 ยูโรเอง 3 ยูโรก็จะประมาณ 100 นิดๆ 100 กว่าบาท ก็ถือเป็นการเดินทางที่ประหยัดนะฮะ แล้วก็ถ้าคนไม่รีบก็นั่งชิลๆไปได้นะฮะ เมื่อเช้าได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ เห็นช็อกโกแลตอันหนึ่ง แล้วรู้สึกงงมากกับกล่อง รู้สึกประหลาดใจ แต่อยู่ในกลุ่มของช็อกโกแลตนะฮะ เป็นรูปพระพุทธรูปนะฮะ ก็เลยลองซื้อมาด้วยความแปลกใจ แล้วจะลองมารีวิวดูนะฮะ ยี่ห้อเดียวกันเนี่ยก็ซื้อมาอีกตัว แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันคือรสขิง แปลกดีช็อกโกแลตรสขิงก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะฮะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเรามาสู่ตัวนี้ก่อนนะฮะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ลอง unbox ดู กินรีวิวช็อกโกแลตกลิ่นขมิ้นนะฮะ ชิม ไม่รู้สึกเลยถึงขมิ้น ไม่มีความเป็นขมิ้นโดดมาเลย แค่จะมีความเผ็ดนิดๆ ไม่รู้เผ็ดอะไร แต่รสชาติก็จะไม่เลี่ยนเท่าช็อกโกแลตปกตินะฮะ แต่มันมีความหวานความขมของช็อกโกแลตโผล่เข้ามาอยู่ แปลกแต่กล่องนะฮะ แต่รสชาติก็จะเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกเซอร์ไพรส์ประหลาดใจขนาดนั้น เรามารีวิวตัวขิงต่อกันดีกว่านะ ลองแกะดู unbox ดู นี่หน้าตาของรสขิงนะฮะ ราคาเท่ากันนะฮะ โอ้ ไม่เท่า อันนี้ 2.60 ยูโรนะฮะ แพงกว่า รสขมิ้นหน่อยหนึ่ง อันนี้รสขิง แพ็กเกจข้างในก็จะเป็นสีทองอร่ามเลยเห็นปะ สีขาวๆเนี่ยก็น่าจะเป็นครีมขิงนะฮะ อันนี้ค่อยมีกลิ่นขิงเผ็ดๆโผล่ขึ้นมาหน่อย ลองชิมดู มีความหอมมีความเผ็ดของขิงชัดเจนมาก แต่ก็รู้สึกเหมือนมีเหล้าด้วย มีกลิ่นเหล้าอยู่ในนี้นิดๆเนี่ย ก็อันนี้แปลก อร่อยดี แต่ว่า นี่ซื้อเพราะความประหลาดใจในแพ็กเกจ โดยเฉพาะเนี่ย ช็อกโกแลตสะอาดสว่างสงบนะจ๊ะ กินแล้วก็อาจจะ rest in peace ได้ ตอนนี้เราก็มาถึงเมือง Rotterdam แล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะมาดูว่า Flixbus เขาจะเข้าตรงเวลาไหม น่าจะเข้าไปถึงจุดจอดรถตามเวลานัดหมายคือบ่าย 3 10 นาที ตอนนี้เวลา บ่าย 2:55 นะฮะ ก็ถือว่า น่าจะมาก่อนเวลานะฮะ Flixbus ก็ค่อนข้างตรงเวลาเนาะ ไม่ได้ใช้เวลามาก ไม่ได้delay แต่สำหรับคนอื่นนี่ผมไม่รู้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง Flixbus รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ชิลดีนี่ ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ได้ มา late อะไรเงี้ย แนะนำนะฮะ ถ้าใครอยากเที่ยวราคาประหยัดนะฮะ ใน แถบยุโรปลองนั่ง Flixbus ดูนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรงแรมนะฮะ เราจอง Cube House ไว้นะฮะ นั่งรถไฟใต้ดินนะฮะ เมโทร ไปตาม GPS เนี่ยฮะ อ๋อ นี่ไงด้านหน้าเป็นอาคารของเมโทรของที่นี่ ตรงนี้นะฮะ เป็นสถานี รถประจำทางทั้งหลายทั้งรถไฟแล้วก็รถบัสนะฮะ ชื่อ Rotterdam Centraal นะฮะ ไม่รู้ทางภาษาทางนี้จะอ่านว่ายังไง ก็น่าจะเป็น ศูนย์กลางของรถนะฮะ ที่ Rotterdam นะฮะ Central ก็คือนั่งไปประมาณ 5 สถานี ไปที่ station บากนะครับ ลองไปหาดูที่ซื้อตั๋วก่อน เพราะว่าวันนี้เรามาถึงช่วงบ่ายแล้วยังไม่อยากซื้อตั๋วประเภทแบบ one day ที่เหมาทั้งวันนะฮะ เพราะว่ากะว่าเข้าไป เช็คอินที่โฮสเทลแล้วก็เราคง เที่ยวแถวแถวโฮสเทลเป็นหลัก เพราะว่าโฮสเทลของเราอ่ะมันเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่อยู่แล้ว ก็คงจะเที่ยวแถวโฮสเทลแล้วก็เดินเที่ยว ไม่ไกลจากที่พักมากอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ค่อยซื้อ ticket ประเภทเหมาวันอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่นี่วิถีชีวิตของเขาก็จะหนักไปในทางปั่นจักรยานเป็นหลักเลย คนปั่นจักรยานก็จะค่อนข้างมีอภิสิทธิ์นะฮะ ไม่รู้จะไปขึ้นรถไฟรอบนี้ทันหรือเปล่า ลองดูนะ เข้ามาในสถานีแล้วฮะ เดี๋ยวหาที่ซื้อตั๋วก่อนนะ จริงๆ น่าหาเช่าจักรยานมากกว่าเนาะ อ่ะ ลองจองตั๋วดู ผ่านออนไลน์นะฮะ ผู้ใหญ่หนึ่งคน ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนรถไฟแล้วนะฮะเพื่อนๆ รถนี้เป็นรถที่ตรงไปสถานี Rotterdam บลากเลยนะครับ โดยไม่ได้ stop ที่อื่นนะฮะ เราซื้อออนไลน์เสร็จก็ไม่รู้ว่ามาลงสถานีไหน อะไรยังไงขึ้นถูกไหม ก็เห็นชื่อสถานีมันตรงกับในแอปพลิเคชันของรถไฟนะฮะ ก็เลยลองขึ้นดูเวลาก็ตรงชานชาลาก็ตรงก็ขึ้นดูแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือก็มั่วเอาจ้า ขอให้มันถึงแล้วกันเนาะ เพื่อนๆสรุปฟังผิด นั่งเกินมา2สถานีจ้า ได้นั่งรถเล่นจ้า ได้นั่งรถเล่นดูเมือง2สถานีจ้า และได้นั่งย้อนกลับไป เดี๋ยวลงสถานีถัดไปนะฮะ แล้วก็นั่งย้อนกลับ ก็ขึ้นชานชาลาผิดเสลยอีกแล้วจ้า ตอนนี้ก็รอนะฮะ อีกประมาณ 5 นาทีเพื่อรอรถกลับไปสถานีบลากนะฮะตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ Rotterdam แบลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ออกมาปุ๊บ ก็เจอ Cube House นี่ไง ที่พักสำหรับเราคืนนี้นะฮะสำรวจ Cube House นะครับ ออกแบบมาดีมากอ่ะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นวิวของเมืองอีกด้านหนึ่ง จะไปที่นั่นกัน แลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของที่นี่นะครับ Market Hall แถวนี้มีแต่วัยรุ่นเลือดร้อนนะฮะ มีคนตะโกนด่ากัน